หวัดดีวัยรุ่นทุกคนผมปายครับ ถึงเวลากันสักทีนะสำหรับ Black Ops 7 Beta มาแล้วไม่พูดบ้างทำเพลงเข้าไปเลยดีกว่า เห็นเวล4จริงๆ ยังไม่ได้เข้าไปเล่นนะ <laughs> มีคนยืม ID ไปเล่น เวล4น่าจะสร้าง loadout ได้แล้วปะโอเคจริงด้วย ไหนมีปืนอะไรบ้างดูซิ Assault มี MXR M15 MXR 17 แล้วก็ Peacekeeper อันนี้ก็คือปืนมาจาก Black Ops 2 ส่วนไอ้นี่ก็ Black Ops 4 ไอตัว Rampart 17 SMG มี Raiden 45K เอ้ยทรงคล้ายๆกับ Scorpion Evo เลย Davek 45 แล้วก็ Laser 9mm อ่ะ ลูกซองมี M10 Breacher Echo 12 ทรงออกแนวคล้ายๆกับ M1216 ใน Black Ops 2 LMG มี MK78 Light Machine Gun Marksman M8A1 เพราะว่าเดิมๆปืนมันยิงเป็น4 นัดเป็น burst นะใน Black Ops 2 มาภาคนี้ก็โดนย้ายไป Marksman Rifle ส่วน Sniper มี VS Recon อ่ะอันนี้ก็เป็นปืนที่เห็นในตัว War Edition แล้วก็อันนี้ XRT Eon พกอ่ะมีอะไรบ้างมี Jaeger 45 เอ้ย Tac 45 ป่ะ ใน Black Ops 2 แล้วก็ Coda 9 คล้ายๆกับ Cap 40 นั่นแหละ Launcher มี ARC M1 โอ Charge Launcher ยิงชาร์จได้ด้วยของแต่งปืนอ่ะเอ้ยเดี๋ยวค่อยไปดูตอนเล่นรอบแรกจบแล้วกันว่าแต่งอะไรได้บ้าง Score Streak อ่ะดูสิ ส่วนใหญ่มันก็มาจาก Black Ops 6 มันจะมีไม่กี่อย่างที่มันเป็นของใหม่อย่างเช่น Skewer Game Maker ไอ้นี่ไง sniper ที่เล็งแล้วมันชาร์จได้แล้วก็ยิงทะลุอ่ะก็คล้ายๆกับ Storm PSR ใน Black Ops 2 ที่มันยิงชาร์จแล้วมันเห็นศัตรูทะลุกำแพงเลยอ่ะอันนี้ก็ Dog เห็นกันไปละ Watchdog Hero HKDS มันจะคล้ายๆกับตัว Lab ใน Black Ops 3 แต่นั้นมันใหญ่กว่าเลยไง อันนี้มันย่อส่วนแต่ว่าเป็นระเบิดแทน หลักการมันก็คล้ายๆกับพวก K9 Unit หรือไม่ก็พวกหมาใน Black Ops ภาคก่อนๆ ส่วนอันนี้ Rhino ก็อารมณ์ประมาณ Juggernaut ส่วนอันนี้ก็ Vital Warship ใน Black Ops 2 แล้วก็ภาคนี้เนี่ยมีระบบใหม่ก็คือ Overclock Overclock ก็อารมณ์ประมาณ Augment ในซอมบี้นั่นแหละ เลือกความสามารถมา 1 อย่าง เอ้ย ซอมบี้มันเลือกได้ 2 อย่าง แต่ว่าอันนี้น่าจะเลือกได้แค่ 1 เหมือนว่าต้องใช้พวก kill streak พวก Equipment อะไรพวกนี้ แล้วก็เก็บเวลเอา ไหนดู Operator ซิมีใครบ้าง J s o มีเดวิด เวอร์มาร์ก อย่างเท่เลย 50 50 อันนี้ก็ตัวละครในแคมเปญนะ แล้วก็เหวยลิน ส่วนฝั่ง The Guild มีเคแกนอันนี้ก็ CEO The Guild นั่นแหละ มีใครอีก จูราโด แล้วก็อันนี้แฟรงเนอร์ คนสุดท้ายซาเวลลี่ เดี๋ยวอะไรที่ไม่ดูค่อยไปเก็บตอนเล่นรอบแรกเสร็จ มาดู barrack กันดีกว่า Customize แคนแท็กอยู่นี่ โอเคตอนนี้กี่ตัวรอบนี้ 5 ตัว ช่วงนี้ใครปล่อยเพลงใหม่มาบ้างวะ ก่อนหน้านี้ก็มีฟิมมี่ แล้วก็มีไอบึเราเคยตั้ง girl group Gen 2มาแล้ว Gen 4มาแล้ว โอ้ Gen 4นี่เยอะเลย เอ้ย Gen 3ยังไม่ได้ตั้งนี่หว่า Gen 3ช่วงนี้มีใครปล่อยเพลงใหม่มาบ้างวะ อ๋อ แต่ว่าไม่ได้ปล่อยในนามวงเป็นโซโล่แทน น่าจะปล่อยเพลงได้ประมาณสักสัปดาห์2สัปดาห์ได้แล้วมั้ง วงนี้เอาจริงๆก็ยัง active อยู่ แต่ว่า member แต่ละคนบางคนก็ไม่ได้ต่อสัญญากับทางค่าย แต่ว่ายังทำกิจกรรมกับวงร่วมกันได้อยู่ ถ้าคนที่เพิ่งปล่อยเพลงโซโล่ช่วงนี้ ก็คงจะเป็น นี่เวนดี้ Red Velvet เพิ่งปล่อยเพลง Sun Kiss มาเมื่อประมาณสัปดาห์นิดๆนึง ตัวเพลงก็ฟังเพลินคนร้องก็ฟังเพราะก็เวนดี้เป็น main vocal ของวงอยู่แล้วอะ Red Velvet นี่ก็เป็น girl group ยุค Gen 3 แรก ๆ เลย เดบิวต์เมื่อปี 2014อ่ะ 11 ปีแล้วที่ Red Velvet เดบิวต์มา ไปรอบนี้เวนดี้ดีกว่า ดูซิมีโหมดอะไรบ้าง Overload อันนี้น่าจะเป็นโหมดใหม่ที่โชว์ในคอร์สเน็กอันนี้ core mosh pit แล้วก็ hardcore โอ้ มี hardcore ใน beta ด้วยเอ้ย เอา core นั่นแหละ เอา map อะไรดี Exposure แล้วกัน เอ้ย แต่คนมันโหวต The Force กันว่ะ The Force ก็ The Force นะโหมันเล่นไวกันจังวะเวล 20 กันแล้ว อ๋อ ก็แง่ละมันคูณ XP นี่ มีทั้งคูณ XP ตัวกับ XP ปืน มา เกมแรกใน Black Ops 7 Beta กับ map The Force M15 น่าจะ M15 เปล่าๆเลยมั้งเนี่ย เออเฮ้อเปิดมาตายเลย เดี๋ยวปืนเปล่ามันยังไม่มีอะไรเลยอ่ะ เอา default ได้ปะ Scout เอา SMG แล้วกันนะ ดาวเวก45 โอเค ยิงนิ่งอยู่ ไหนลอง wall jump ดิ นี่ไง wall jump ว้าโคตรเท่โอ้ย มี เปลี่ยนปืนดีกว่า อันนี้มีตั้ง60 นัด แคมป์ยิงดีกว่า โอ้โหเกือบตายเลือดเหลือ10โอ้ระเบิดเยอะอะไรขนาดนั้นวะน่ะ โอ้โหตะการตาเกิน โอเค เหลือซากพอดี พี่ไฟไป แตกเอามีตัวโดดขึ้นมา แต่ความรู้สึกเหมือนรู้สึกว่า movement อะแอบช้ากว่า Black Ops 6นิดนึง มา ยิงหลัง เออ double kill ไป เอ้ยมีโอ้ยเกือบตาย โอ้โห มันเห็นว่าไอ้พวกนี้มันเล่นนำหน้าไปแล้วเราไปแล้วอ่ะ ไอ้เราก็เพิ่งเล่นเกมแรกเองโดนตบแล้วเหรอ <laughs> SBMM นี่มันทำงานดีจริงๆตรงนี้ก็ไม่ต้องขยันเกินก็ได้นะ อุ้ยเกือบตาย หน้ามีแน่ เกือบตาย เอาขวาเข้าอีก อ้าวชนะเฉย เฮ้ย อ้าววู้ best play เว้ย เกมแรก best play เลย จากตอนแรกนี่โดนยิงยับยับเลย <laughs> อ๋อช็อตไอ้นี่นี่ว่าเก็บ4หรือเก็บ5วะจำไม่ได้ละ เออ อ๋อเก็บ3แล้วก็ไปเก็บไอ้ตัวนู้นอีกหนึ่ง เอาวะเกมแรกก็ best play แล้ว gameplay มันก็มันตามภาษา Call of Duty แหละ แต่ถามว่าต่างจาก Black Ops 6ไหม โดยรวมก็ไม่ได้ต่างอะไรมาก อาจจะมีต่างแค่แบบ นิดเดียวจริงๆอ่ะ แล้วก็อย่างที่บอกเลย movement แอบช้าลงมานิดนึง อ่ะ รอบนี้เดี๋ยวมาดูของแต่งปืนกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง Optic ไหนดูซิก็มีเยอะเหมือนเดิม เอ้ย Millimeter Scanner ใน Black Ops 2นี่หว่าที่มันสแกนทะลุเลยอ่ะLethal 2 Elo กล้อง Elo กลับมาตะกี้นี่ไงที่เราใช้อ่ะ มันจะไม่มีขอบตรงข้างบน มันทำให้มองเคลียร์ขึ้น Muzzle มี Vertical Recoil มี Suppressor ไม่ขึ้นจุดบน Minimap First Shot Recoil โอเคเหมือนเดิมเลย ได้ Hip Fire Spread มันมี Muzzle ที่ช่วยเรื่อง Hip Fire Spread พวกตอนกระโดดสไลด์แล้วก็พุ่ง มันมาแทนอะไรวะ มาแทนไอ้ Muzzle ที่มันเพิ่มแค่ตัวไอ้นี่ปะ Quick Reset Speed ปะ แล้วก็อันนี้ Monolithic Suppressor Barrel ดูดิ Bullet Velo Damage Range ไอตัว Short Barrel ภาคนี้มันเพิ่มพวก Aim Down Speed และจาก Black Ops 6ที่มันเพิ่มแค่ตอนกระโดดเท่านั้น ตอนปกติมันไม่เพิ่ม Hybrid Barrel ก็เพิ่ม Damage Range กับ Bullet Velo คะกัน ส่วนอันนี้ก็เพิ่ม Headshot Damage Under Barrel ภาคนี้เพิ่ม พวก Aiming Idle Sway แต่ว่ามันเพิ่ม Horizontal Recoil Control มาด้วย จากแต่ก่อนที่ grip ที่มันมีสรรพคุณแบบเนี้ยสามอย่างเนี้ยมันจะไปเพิ่ม horizontal recoil อันนี้ตัว under barrel ที่มันมี aim down sight focus ป่ะใน Black Ops 6 อันนี้เพิ่ม horizontal recoil อันนี้ก็ Ranger for Grip อันนี้เพิ่ม movement speed hip fire movement speed อันนี้มีใน Black Ops 6ป่ะวะ แบบว่า grip ที่มีสรรพคุณแบบเนี้ยเหมือนจะไม่มีป่ะ magazine ก็ตามสูตรมีเพิ่มแค่กระสุนแล้วก็ reload quickness rear grip Sprint to fire speed aim down sight speed แล้วมีเพิ่ม recoil ด้วยใช่ป่ะ recoil control dry to fire อันนี้มีใน Black Ops 6อยู่แล้ว แล้วก็อันนี้ accuracy first shot rear grip ภาคนี้มีเพิ่ม recoil control 2 ตัว Black Ops 6มันจะไปเพิ่มพวก handling ซะมากกว่า ภาคนี้ถ้าแต่งปืนเซตแบบเน้น recoil ได้เลย จากที่ Black Ops 6บังคับแต่งแค่ recoil spring muzzle แล้วก็ under barrel เท่านั้น Stock ภาคนี้มีเพิ่ม movement speed โอเค อันนี้มีเพิ่ม recoil control อีกด้วย aim walking movement speed อันนี้ก็ infiltrator ป่ะ อันนี้มีเพิ่ม tac stance ด้วยเหรอ แล้วก็ hip fire spread แล้วก็อันนี้ aim walking กับ flinch resistance เออ อย่างน้อยสต็อกมันก็มีเพิ่มอย่างอื่นบ้างนอกจาก mobility อย่างเดียว laser hip fire spread โอเค อันนี้ตามสูตร tac stance tac stance ยังต้องใส่เลเซอร์อีกเหรอ ทำไมไม่ทำให้เป็น default วะ อ่ะ อันนี้ 5 มิลลิวัตต์เพิ่ม อ๋อ ก็คล้ายๆกับตัว Stenlock Laser ที่จาก hip fire ไป ADS อะกระสุนตรงศูนย์มากขึ้น อ๋อ เลเซอร์มีเพิ่ม Damage Range กับ Recoil Stabilization ด้วย เพิ่ม Aim Down Sight Speed กับ Sprint to Fire โอเค มีเลเซอร์ เลเซอร์อันนี้คือหลากหลาย อันนี้ดีเลย ส่วน Fire Mod ก็มีเพิ่ม Bullet Velo Recoil Spring แล้วก็ Rapid Fire รอบนี้ดูของแต่งปืนไปละ เดี๋ยวรอบหน้าดูพวก Field Upgrade Tactical กับ Lethal กันดีกว่า ค่อยๆดูค่อยๆไป เพราะไม่งั้นเดี๋ยวบางช่วงมันจะยืดเกิน เออ สลับกับตอนเล่นบ้าง มา Imprint ลูกซองแล้วกัน มาปืนโปรด ไป Hard point โอ้ยเดี๋ยวนะอ๋อกดชาร์จเพิ่มไอ้นี่ด้วยเพิ่ม Hipfire Spread
Hardpoint locked down. Lead is ours.
เฮ้ย
Do not let up.
เจ๋งจัดอ๋อแต่ว่ากดชาร์จแล้ววิ่งไม่ได้ต้องดักถ้า tac stance ไปด้วยแล้วยิงชาร์จไปด้วยก็น่าจะเกาะกลุ่มมากขึ้นน่ะ มานี่เลยเต็มเต็มหัว ผมไม่ไหวว่ะ
Is ours. Hold it.
<laughs> ถ้าแบบสั้นๆงี้เล่น SMG แล้วกัน โอ้แต่ไม่ตายว่ะแต่เสียง hit marker มันเหมือนกับไอ้นี่เลยว่ะเหมือนกับ Black Ops Cold War เลย เอ๊ะ อ๋อไอ้ปืนนี่นี่หว่า snipe ยิงทะลุมันได้กันแล้วเหรอ <laughs> ปืนคุมไม่ค่อยอยู่เว้ยปืนนี้น่าจะต้องแต่ง recoil เพิ่มอ่ะ
Control the hard point.
ต้องเปลี่ยนปืนว่ะ
Skewer release detected.
ฮะ
Enemy
ติดอะไรเนี่ย
detected.
What โอ้โห texture ไม่โหลดอีก โอ้โห อุ้ยลูกซองลูกซอง โอเค ปืนนิ่งๆงี้เขาชอบ อ้าวโหนัดเดียวให้ไม่ได้อีกรู้สึก AR น่าจะ work กว่าที่เราเล่นก่อนนั้นเนี่ย M15 ฟาร์ม stim ไป โอ้โหนิดเดียวเอง โอ้ไกลๆอย่างงี้แต่ปืนนี้มันนิ่งว่ะโทษที แตกสอง เอา นี่ดักยิงก่อนเลย แล้วพีไฟ ลูกซองลูกซองโอ้โหจะสไลด์ไม่ทัน อู้ headshot มันมาแล้วเอามีตัวเพิ่มมา จบแพ้ M15 เล่นดีมากเลย AR เนี่ยคุมง่ายดี กดไป26ตัวรอบนี้มาดูพวกequipment กันดีกว่า Field Upgrade ตอนนี้มี Assault Pack Drone Pod อันนี้ก็ Trophy Active Camo อยู่นี่ Echo Unit ก็ไอโฮโลแกรมแล้วก็ Squad Link Tactical มี Stun EMP Flashbang Pinpoint Stim Shot แล้วก็ Side Grenade อันนี้ก็น่าจะระเบิดหล่อนแน่เลย อันนี้เราเคยเห็นใน Direct อะที่ปาแล้วเราจะเห็น ตัวละครไม่ว่าจะของศัตรูกับเพื่อนอะเป็น skin เดียวกันหมด Lethal อะมี Frag Semtex Cluster Grenade Combat Axe Point Turret แล้วก็ Needle Drone ก็น่าจะเป็นโดรนที่เราสามารถบังคับได้ perk ก็ดู perk ดีมีอะไรบ้างวะคือโดยรวมก็แทบไม่ต่างอะไรจาก Black Ops 6 เลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น perk ที่ ยกมาจาก Black Ops 6 ทั้งนั้น หรือสรรพคุณบางอย่างอาจจะไม่มีก็ได้อย่างเช่น Dexterity นี่คือมันจะสไลด์แล้วเล็งได้แบบ Black Ops 6 เลยแล้วก็ Tac Sprint อันนี้ก็กลับไปเป็น perk มี Charge Link มาใหม่เว้ย อันนี้ก็มี Loop อ๋อ Loop Kill Stick นอกนั้นก็ไม่มีอะไรใหม่แล้วมั้ง perk นะฮะ มาเกมที่ 3 Cortex Overload หัวแตกไปเลย
We picked up the device.
เฮ้ย โอ้โหไม่ตายอีกหัว2นัดแล้วนะ
This is under hostile control.
เฮ้ยเดี๋ยวตะกี้ หัวแตก สเต็ม
Protect our zone.
น่ะหัวแตกไปหนึ่ง เดี๋ยว
The overload device is an our device.
หมอบเหรอสเต็ม เป็นปืนโอ้ไม่รอดอีก
Hostile UAV established above.
คัตเตอร์เหรอ แตกหนึ่งแตกสองแตกสาม
We have the overload device.
เอา อะไรอ่ะ อ๋อไอ้ Skewer เฮ้ยหัวใคร triple เอ้ย double kill
Secure the new device.
แตก โอเค half time หมดนี้มันมีครึ่งแรกกับครึ่งหลังน่าจะนานอยู่พอควรอ้าว best play รอบแรกว่ะอ๋อหน้าช็อต triple kill ขอลาดเพื่อน โอ้โห Bloodthirsty ไปว่ะ แต่ได้ Skewer มาแล้วอีก300แต้มได้ dog เว้ย เกือบตาย ได้ช็อตไป
Hostiles overloaded our control station.
นิดเดียวเว้ย ยังไม่ทันได้เกิดได้ทำอะไรเลย
Device available.
โดนยิงละโอ้ฝั่งเรามันไม่เน้น objective จริงว่ะเน้นยิงล้วน โอเค โอเคซากพอดี
All personnel withdraw.
TDK ภาคนี้รู้สึก แอบไวเหมือนกันนะแต่ว่ามันก้ำกึ่งกึ่งระหว่าง
Trauma teams are inbound.
Black Ops 6อยู่ต้องเล่นไปสักพักใหญ่ๆเลยอ่ะอ๋อ best play อีกแล้วเว้ย อ๋อเก็บ4เก็บ5นี่ว่ะ นี่ Bloodthirsty รอบนี้กดไป36ตัวเหลืออะไรบ้างที่เรายังไม่ได้ดูน่าจะหมดแล้ววะ perk ก็ดูไปแล้วเฟียบเกตดูไปแล้วดูไปแล้วหมดเลยอ่ะเกมท้ายแล้วกันอ่ะเกมท้ายกับ map Imprint มา Domination ด้วยลอง LMG ดูดิ
Domination.
เอ้ยเห็นคนเดินมาเฮ้ย4นัดตายเอาเรื่องอยู่ หัวแตกไปเอ้ยแต่ภาคนี้รู้สึกว่าราคา killstreak อะมันลดลง ถึงจะไม่มีแบงค์ลงมาช่วยแต่ก็รู้สึกว่ามันได้เร็วขึ้น โอ้โหแอบมุมเลยโจรมุมตึกปะเนี่ย นี่แล้วยิงค้างเลยแล้วผมมี trophy ผมปาไปเลย มานี่มาจูบ สไลด์มาสไลด์กลับไม่โกง เห็นไหมยิงหลังอ่ะ
Taking C.
มามีตัวมา2ตัว double kill โอ้ โลกจัดเวลาเล็งใกล้ๆอ่ะแล้วกล้องมันซูมลึกด้วยดิ แพ้ก็พอยิงสู้ได้ไม่ได้แบบว่าขาดขนาดนั้นอ่ะ แต่รู้สึกดาวเวกนี่คือยิงดีมากเลยมันยิงนิ่งด้วยเห็นใช้กันเยอะเลยโอเค Black Ops 7 Beta นะ Multiplayer โดยรวมไม่ค่อยต่างอะไรจาก Black Ops 6 แต่อาจจะมีต่างกันนิดนึงนิดเดียวจริงๆแหละอย่างเรื่อง Movement อ่ะรู้สึกว่าแอบช้ากว่า Black Ops 6 แล้วก็ TTK แอบรู้สึกว่าเร็วนิดนึงแต่มันเร็วกว่าแบบไม่ได้ฉีกเลยอ่ะมันเร็วในสเกลของ TTK เลือด 150 เพราะตั้งแต่ Black Ops 6 มามันเลือด100ก็จริงแต่ว่าสเกล TTK มันอ่ะมันยังอยู่ในสเกลของเลือด 150 อยู่ gunplay ก็ไม่ได้ต่างไปจากเดิมมากต่างแค่นิดเดียวแต่โดยรวมอ่ะมันก็เล่นสนุกตามภาษา Call of Duty ที่เป็น Arcade Shooter อย่างนี้วิ่งยิงวิ่งยิง แล้วยิ่งมีเรื่อง wall jump เข้ามาช่วยด้วยใครที่ใช้ wall jump เป็นอ่ะภาคนี้ได้เปรียบแน่นอนตอนนี้ยังบอกอะไรไม่ได้มากว่าเจอข้อดีหรือข้อเสียอะไรบ้างต้องเล่นไปสักพักหนึ่งเลยจนถึง beta วันสุดท้ายแล้วแหละถึงมาทำคลิปเรื่องดีและเรื่องน่าบ่นรวมไปถึงคลิปปืนเล่นแล้วสบายใจก็เหนื่อยใจด้วยจริงๆคลิปนี้ถ่ายวันเดียวกับวันที่ stream นั่นแหละคลิปหน้าเนี่ยยังอยู่กับ Black Ops 7 Beta อยู่เหมือนเดิมแต่ว่าเป็นอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดซอมบี้ที่เปิดให้เล่นหลังจากวันที่เปิด beta 1วันไม่รู้ว่าทำไมถึงเลื่อนมาเปิดคลิปนี้เนี่ยไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วัยรุ่นตลอดไปเว้ย